จะเอาผัวฝรั่งทำงานเอง
สวัสดีครับ ผมจะพามาดูต้น เสียบยอดนะครับ เป็น ต้นกระทุ่มนะครับ ที่รากเดินออกแล้วครับ นี่ผมชำไว้ในถุงแก้วพลาสติก เพื่อจะดูว่ารากระบบรากเป็นยังไงครับนี่ครับ นี่ระบบราก เดินเต็มแก้วแล้วครับ เลยเอามาเสียบครับ ยอดพนมสวยๆตุ้มๆเลย เป็นก้านแดงชุมพรนะครับ ตัดสดๆมานะครับ ผมจะย้ายลงถุงดำ นี่ครับใบกระทุ่มยังอยู่ข้างล่าง ดูรากครับระบบราก แบบนี้ครับเสียบไงก็ติดครับ แต่รากเดินสมบูรณ์ ผมจะย้ายลงถุงดำนะครับ อ่ายังไงจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ